เย่เย่พี่มาแล้วพี่เม้นแรก
เฮ้ยเม็ดแรกไม่ทำให้ไข่ใหญ่ขึ้นนะเว้ย
อ๋อไม่เป็นไรงั้นผมเม้นสอง
เอ้ยเม็ดสองก็ไม่ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเม็ดแรกนะเว้ย
อ๋ออ๋องั้นไม่เป็นไรไม่เอางั้นเล่นออฟคิงพี่ขอเล่นออฟคิงหน่อยเล่นออฟคิงเจ้าเล่นออฟคิงเจ้าเล่นออฟคิง
ไอ้เหี้ยนี่มัน
เล่นออฟคิง
Seven Days to Die
โอ้ยแม่งไฟลุกนะไฟลุกร่วมตัวเลย ไอ้เหี้ยอันนี้ฮาจริง เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับผมกับผม D3X นะครับกับจิมมี่ไม่มีชื่อ channel นะครับในเกม Seven Days to Die นะครับ ก็นะครับวันนี้เราจะ แว้นมอเตอร์ไซค์ไปนะฮะ เข้าไปในเมืองกัน
ไปเมือง
นะครับซึ่งเป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ
เมืองใหม่
คือ กะว่าจะต้องได้หนังสือ steel มาสักเล่มหนึ่งนะครับเนื่องจากตอนนี้เราเราก็มีคอนกรีตแล้ว อ่ะ ถูกต้องไหม
ใช่
ถ้ามี steel นะครับ
อ้าว
อะไรอ้าวอะไรเหรอ
อ้าวไม่มีอะไร
เนี่ยถ้ามี steel นะครับประตูเราก็จะเป็น steel นะครับซึ่งก็น่าจะต้านทานการบุกของ zombie ได้เยอะเลยเนี่ย ก็
เอาแล้ว
ช่วงนี้ก็ Seven Days to Die กันยาวๆนะครับมีน้องๆถามมาว่าพี่อยากได้ Reign of King ครับพี่ นะ
เซิร์ฟมันยังไม่เปิดมันยังไม่อัปเดตเลยเซิร์ฟ
อ่าอยากให้เล่นอยากให้เล่น Reign of King ครับเดี๋ยวก็มีเด็กมาถามมาว่า พี่บ่าวพี่บ่าว เล่น Reign of King ด้วยนะพี่นะเซิร์ฟอะไรครับพี่ ไอเราก็บอกไปว่าอืม เซิร์ฟมันยังไม่อัปเดตครับน้องพี่พี่พี่ลบแล้วโหลดลงใหม่เลยพี่แป๊บเดียวพี่ เออ
<laughs>
คือกูบอกว่าเซิร์ฟมันยังไม่เปิดครับ คือเซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์อ่ะไม่ใช่เซิร์ฟกู เซิร์ฟกูนี่มันอัปเดตอยู่แล้ว <laughs> เอ่อ
เออ
คือเซิร์ฟเวอร์ไม่ใช่เราเราไม่ได้เปิดเองนะฮะก็คือเราไปเล่นกับเขานะครับแต่เขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้อัปเดตเซิร์ฟนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย แน่นอนว่า ของเราเวอร์ชั่นใหม่กว่าของเขาเวอร์ชั่นเก่ากว่ามันก็เลยเข้าไม่ได้เนี่ย มันก็เลยไม่ได้ cast เลยนะครับ เฮ้ยวีด
โหตัวปีน ล้วนๆเลยบ่มีตัวอย่างเลย
อืม นะฮะก็เป็นที่รู้กันนะครับเคลียร์นะครับก็คือว่ามันมันยัง ก็นะของเราก็ทำไปเยอะแยะเลยนะครับซึ่งจะให้มานั่งเล่นใหม่อีกทีเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยนะฮะ ประสาทประเสริฐนี่ยังใหญ่เลย
ใช่
ก็เลยแบบว่านะครับ เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับที่เขาจะอัพนะครับถ้าเขาอัพก็เดี๋ยวก็เจอกันนะฮะ <laughs>
ใช่
มันทุบที่ไหนวะ
ไม่ผมเห็นไอ้ตัวนี้ยังยึกยักยึกยัก
เฮ้ยเดี๋ยว น่าจะอยู่แถวนี้ติดหินแน่นอนเลย
ใช่ไหม
นี่ไงกูว่าละ หูฟังเราดี นะครับ มาเล่นเกมนะครับน้องๆคนไหนเป็นเกมเมอร์นะครับต้องหาหูฟังดีๆไว้เอ้ยเหี้ย โอ้โหอยู่ที่พื้นเลย ไม่ทันละต่อย
นี่ โอ้ดับของดีครับ
เฮ้ยไอวีด
มาแล้ว
จะตายไหมแม็กนึงอะ เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย
ดูก่อนมันเรียกพวกมาปะวะ แม่
ไอ้ดอกปะไม่ใช่
ไม่ใช่ โอ้โหเพิ่งซ่อมไปนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพิ่งซ่อมไปก็ได้มาซ่อมอีกแล้ว
ใช
ช่างมันเถอะนิดหน่อย
่
เดี๋ยวค่อยกลับมาซ่อมใหม่เนี่ยครับ
ก็เป็นอย่างนี้อะพี่ แต่ผมเอาชุดไปเก็บก่อนเมื่อกี้โอ้โหชุดดีมาก ชุดสีม่วงมาบึมเลย
อืม ก็ยังดีเนี่ยครับ
รับ รับของ zombie
ที่มันมาตอนที่เช้าแล้วถ้ามันมาตอนสักสี่ทุ่มนี่จะเหนื่อยกว่านี้ มันวิ่งไงครับ เออมันจะมีช่วงนะครับ Seven Days to Die อธิบายนิดนึง ถ้าเกิดสี่ทุ่มจนถึงตีสี่นะครับอันนี้คือช่วงเวลาที่ zombie มันจะโหดเป็นพิเศษก็คือมันจะวิ่งนั่นเอง นะฮะ แล้วช่วงนี้ก็บ้านแตกมาหลายรอบแล้ว ก็เลยต้อ่งทำกำแพงแบบนี้แหละ
ใช
นะครับ
พี่ใส่กางเกงสีม่วงหกร้อยป่ะเนี่ยมีนะ
ใช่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 ก็เอากางเกงสีม่วงมาใส่แหละ
โอเค ของผมนี่ใส่ อืม ถ้าตรงนั้นเป็นเมืองร้อนนะครับถ้าจะไปก็ต้องหาอะไรระบายความร้อนด้วย
อ๋อชุดเย็นๆใช่ไหมโอเค
หมวกมีอยู่นะหมวกสีน้ำเงินนะพี่หมวกคาวบอยอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่ใส่หมวกเหมืองดีกว่าหมวกเหมืองก็ก็ช่วยเรื่องความร้อนก็น้อยนิดนิดนึงอ่ะบวกแค่หนึ่ง ก็ยังดีกว่าใส่หมวกไอ้นั่นอ่ะ
โอเค พร้อมยังพี่
พี่รู้สึกเหมือนพี่ของพี่มันเยอะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึง เอา scrap เก็บไว้ก่อน
งั้นพี่ต้องเอาอันนี้ครับ ผมว่าปืนมันก็เยอะไปนะพกไปยังกระทำสงคราม เดี๋ยวผมเก็บ sniper hunting rifle ไว้ก่อน
พี่มีทุกอย่างอะ pistol hunting rifle shotgun เอา pistol เก็บไว้แล้วกันไม่ได้ใช้ว่ะ เอาจริงๆ
ใช่ผมก็ว่า pistol ไม่ค่อยได้ใช้
เมื่อก่อนนี่เป็นปืนประจำตัวเลยนะ
อืม
กระสุนด้วยเก็บไว้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยนี่ทีหลัง
ใช่ เดี๋ยวผมไป repair รถมอเตอร์ไซค์ก่อน พี่ทำ repair kit มาให้ผมยัง
ทำละทำละ เอาไปอ่ะ แบ่งไปครึ่งหนึ่ง
ไหน
ก็โยนไปแล้วไงที่พื้นอ่ะ เมื่อกี้จิมเก็บไปแล้วอยู่ในตัว
นะ โอเคเชฟ
อืม
<laughs> พร้อมแล้วพี่พี่พร้อมยังให้ของกินลืมของกินแป๊บ
พร้อมแล้ว จิมปิดประตูไว้ด้วยนะ
จัดไป
โอเคนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันทีที่เมืองแล้วกันนะครับ
อันนั้นจังหวัด
เนี่ยแม็กแม็กไดเวอร์ก็คือ
ผมอ่านไปแล้วเมื่อวาน
ไม่ใช่นี่
นี่คืออะไรอ่ะ
metal coating รู้แล้วเอามาทำอะไร
อะไร
ทำชุด metal scrap
อืม
พี่เรียนไปแล้ว
พี่เรียนลูกเก้ามมไปยังเรียนไปแล้วเนาะ
เรียนแล้วเรียนแล้ว
ไป
ไป เฮ้ยได้อูเกอร์มาแล้วด้วยสีเขียวว่าใช้ได้เจาะแรงอยู่
<laughs> มุงบ้านทางเข้าบ้านอยู่ตรงไหน
ผิดคันแน่เลยจิม ถูกอยู่เว้ย
ถูกอ่ะพี่พีท ถูกแล้ว
ไปนำนำนำ
ทางไหน เดี๋ยวผมหา waypoint ก่อน
Hell yeah Hell yeah Hell yeah เรากำลังจะไปแล้วนี่เราวิ่งไปนะครับเราวิ่งบนมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราไม่ได้ขับไปเนี่ยครับ ดึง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 เอ๊ะ
ใช่แล้วครับ
เสร็จแล้วเราก็ ควงลูกซอง
พี่ chainsaw blade ว่ะ
นั่นแหละ เก็บมาได้คาลิเปอร์เพิ่ม มีอะไรอีก โอ้โห garden หอย หอย ต้องบอกว่าหอยนะครับไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวแคร์เขา จะเคืองเรา ออกเสียงไม่ถูก ไอ้เชี่ยคาลิเปอร์กี่อันเนี่ย ให้อย่างอื่นก็บ้างเถอะโอ้โห repair kit เพียบเลยวะ งัว shotgun barrel สีม่วงนะฮะ อะไรที่มันมันต่ำกว่าสีน้ำเงินเราจะ scrap ทิ้งให้หมดนะครับ
เย็ดแค่ เลือกได้จริง
หรอปะล่ะยกเว้นของหายากจริงๆอย่างพวก พวกซอเบตอะไรอย่างงี้นะครับ สีเหี้ยอะไรก็เอาหมดนะฮะ
อืม นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว
โอ้ยห้าโมงเย็นมีเวลาเยอะแยะ
อยากไป
ก็คาลิเปอร์เราได้มาเยอะเกินนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ scrap ทิ้งนะครับ กับ hammer hammer นี่ไม่ได้ใช้มั้งจิมฮะ คาลิเปอร์ไม่ได้มาสามอันไอ้เหี้ยเยอะสัตว์อะ
ใช่
เหลือไว้อันนึงแล้วกัน แล้วก็จะมี rebar rebar frame นี่ก็เป็นโครงเหล็กนะครับ ถ้าเราขึ้นรูปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นไอ้นี่ทันที มันจะกลายเป็น scrap พวก scrap iron เป็นกล่อง scrap นะฮะ
ไปพี่เราไปโรงงานกันต่อ
โรงงานอะไรวะ
โรงงานน่ะเราเคยไปกันแล้วอ่ะ
อ๋อ เฮ้ย ผิดคัน
ใช่หรือ
เออ
เอาผมเอาของ
ใช่สิ
ผมเอาของใส่แล้วเนี่ย ไม่เห็นมีของพี่เลย
จริงเหรอ
เออ
เฮ้ย ไหนเราไปดิ
เออ
มีดิ
อ๋อมันแยกกันเหรอ เจ็ดเท่
เออ ตกใจตกใจฮะ จริงเว้ย
นี่โรงงานนรก
หมวยยกล้อ
แล้วมันเมนรกเออ
เอาละไม่ใช่เหรอ ว้าว
มันมีทางเข้าใต้ดินอยู่ ทางเข้าใต้ดินอยู่ไหนวะ
จากนี้เรื่องราวที่มี ก็ให้ลืมมันไป นี่ไง
ใต้ดงใต้ดินอะไรไม่ทำ
นี่ไง นี่ไง
ไม่ทันใจ
จิมเอ้ย ได้มีเที่ยวฮาร์ดดอมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ นี้เราจะไม่มองข้ามถังขยะที่อยู่ตรงตามพื้นเด็ดขาดเนี่ย เพราะว่าสิ่งที่เหมือนจะไม่มีอะไรแต่มันมีนะฮะ อ๋อ ได้ประแจงัดสีม่วงมาอีกแล้ว เอาไหมจิมเอาไหม
ผมใช้อยู่พี่สีม่วงห้าเจ็ดเจ็ด
อ่ะ Rocket Launcher นะครับ หนังสือเรียนนะครับ เอาว่าเอาว่า
เอาเอาเอา ปึ๊บ ที่เรียน hammer ว่ะพี่เรียนไปยังเรียนไปแล้วเนาะ
เรียนไปละ ค้น
จนป่านนี้ไม่ได้เรียน
ค้นขยะได้ที่เรียนหนังสือ Rocket Launcher ดูดิ สุดยอดจริง เราต้องการกระดาษอย่างเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะเอาไปทำ กระสุนลูกซองนั่นเอง เอง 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 เอง
เนี่ยพี่จะมีเอ็กโคด้วย
อ่า มัน มันเป็น signature จิม
มี signature ออกเสียงให้แบบแคร์ด้วยครับ
signature signature
ต้องออกเสียงแบบแคร์ด้วยครับ
พูดถึงแล้วก็คิดถึงแคร์เลยเนี่ย
แคร์เขาไปสอบครับ
สอบอะไรเหรอ
ไม่รู้พี่
โอ้เน็ต
โอ้ยไม่มีอะไรเลยมากล่องเนี้ย
นี่คือเราเก็บของเราก็ scrap เก็บของเราก็ scrap นะครับ ให้ดูนะครับ ในเมืองทะเลทรายเขาให้ เขาให้ชุดอุ่นมานะครับ เพื่ออะไร
โคตรอุ่นอ่ะจริง
หมวกไหมพรมเงี้ย หมวกที่สิบสิบห้าเงี้ยเอามาทำไม แว่นตา
ตอนระหว่างที่พี่เล็กอยู่ข้างล่างผมก็โดด้านบนหมด
ก็ระหว่างจิมอยู่ด้านบนพี่ก็โดนด้านล่างนั่นแหละจิม
ก็ได้พี่ก็ได้
เสียงสูงมีเสียงสูง
ข้างบนเยอะกว่าแต่แม่งไม่ drop อะไรสักอย่างเลยอะ
โม้เปล่าจิม จิมซุ่มมาดิจิม
จริงๆ พอก็เปิดกล่องที่มันเป็นกล่องไอเนี้ยมันไม่ยอม drop อะไรเลยพี่
จิมไม่ทิ้งหลีดโทพี่อะ
อ๋อผมไม่รู้ของผมเต็มแล้วเนี่ย
ammunition อีกอะเอาวะ
อะไรอ่ะ
ammunition หนังสืออะ iron pickaxe สีม่วง scrap ทิ้งไปเลยแล้วกันเสื้อ เออจิมมาเรียนหนังสือนี่ก่อนจิม
ไหนไหนไหน
อยู่ชั้นบนนะ
โอเค โอเค มาพี่
อ่ะ แล้วเรียน
เรียน
เรียน เกาะขาหรือยังที่เป็นเหล็กอะ
ต่อขาเป็นเหล็ก
ไอรอนเล็กอะ
แบบแบบ
อ่ะดับละ
อ๋อ โอ้ยเรียนไปแล้วพี่พี่ก็เรียนไปแล้วใช่ป่ะทิ้งเลยเนาะ
เรียนแล้วไม่ทิ้งไม่ทิ้งเนี่ยไปให้คนอื่นดิ
สครับสครับ
เฮ้ยไปฝากคนอื่นดิวะสงสแคปไร
ไม่ได้ ได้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  ตอนนี้ zombie เข้ามาแล้วนะ
ช่างมันปล่อยมันเข้ามา ให้มันเข้ามา
ให้มันเข้ามา พอคอสโบไปยิงเล่นกัน
เฮ้ยดินปืน โหของแม่งเยอะว่ะ
หงายเงือบสิมึง สามสอบ สองทุ่มแล้วพี่ ไปไหนร้านค้า
ก็ว่าว่ะร้านค้าเดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้ รถกูจอดไว้ไหนวะเนี่ย
หน้าบ้านผมพี่พี่ขึ้นตรงนี้ก็ได้เนี่ย ผมทำที่ขึ้นมาแล้วเนี่ย
<coughs> ผิดคันอีกแล้วจิม
ใช่เลยไม่รู้
อืมใช่
รถพี่จอดเอียงนะรถผมจอดตรงกับทางอย่างเงี้ยดีกว่า จะได้จำกันง่าย
อืม ก็ เราจะได้ เก็บของดีๆนะ
ๆใครเข้ามาพี่
เจ็ตโตโต้
อืม เอาเสียงใครพี่เสียงใครร้อง
เฮ้ยได้ยินเสียงบี้กระเฮี้ยนกระหือรือมาก
เดี๋ยวจะโดให้หมดเลย บ้านนี้ยังไม่ได้เข้ามั้งเอ้ยเข้าไปแล้วนี่หว่า
ไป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 เราไปพักกันดีกว่าจิม พักกันที่ไหนดี
นี่ไงร้านร้านขายอาหารเนี่ย
หาบ่เจอเด้
ก็นั่นแหละตรงนั้นแหละ ผมเข้ามาโดของในบ้านข้างๆเนี่ย
มันไม่ใช่ร้านขายอาหารนี่หว่านี่มันร้านช้อปปิ้งทูเวิร์กทู
อ้าวเหรอนั่นแหละ
จอดนี่แล้วกัน พี่เข้าไปในบ้านนะจิมมันสองทุ่มกว่านะ
ได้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 
เฮ้ยมันอยู่มันที่จอดมันอยู่ข้างหลังนี่หว่า
ที่ดามขาอุ้ยไปแล้วกู
โอ้โหแล้วดูจิมมันวางตะแกรง จิมเอาตะแกรงเหล็กมาด้วยนะจิม
อืม
เนี่ยวางปิด
โอเค
ไม่ได้ตอนด้านข้างอีกสองอัน เฮ้ยตกตก ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
เนี่ยทางขึ้นอยู่ตรงกลางอะ
เออนั่นแหละ น่าจะโอละโอเคเราก็รอเช้านะครับ ท่านผู้ชมเจ้านาย
ต่อไป
โกโกโกเค เย้ เอาอะไรอ่ะ
เอา กระดาษพี่ผมยังไม่
มีเท่าไหร่ละ
ผมไม่เต็มตัวเลยร้อยหน่อยหน่อย
ร้อยหน่อยหน่อย
ของมันเต็มตัวจริงว่ะไม่รู้จะเอาอะไรทิ้งกันเนี่ย เสื้อผ้าทิ้งแม่งเดี๋ยวหกร้อย อ่ะให้ครบชุดก่อนอ่ะ นี่ทิ้งเตียงมาปึ๊บ เตรียมหมวกใหม่ผมหกร้อยมีแล้วทิ้งแม่งอ่ะ
<laughs>
ไม่ได้พี่พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
signature สุดๆไอการหัวเราะของมันแบบเนี้ย ยากโคตรๆไม่ใช่เรื่องที่คนธรรมดาจะทำได้นะครับ
<laughs>
ต้องคนไม่ธรรมดา เยี่ยมีตามหลอกหลอนกูอีกแล้วกูทิ้งมึงไปแล้วนี่ <laughs> น่ากลัวมากของเกมนี้น่ากลัวจริงๆพี่
ทำไมอ่ะ
ทิ้งแล้วมันยังกลับมาอีกอะ
อ๋อ ก็ไปกด E มันก็สักไม่นี่ดีวะกด E อย่างอื่นก็ดึงใช่
กดใกล้ๆไง เออมันดึงแบบปรืดเข้ามา <laughs> น่ากลัวมาก
ปรึด ฟังดูแม่งๆไงชอบกล ปรึด
เสียงมันตดเสียงมันตดอะพี่ อ่าอ่าอ่า
อ่ะโอเคเราก็ค้นหา ในเมืองนี้มาเยอะมากนานมากก็ยังคงไม่มีวี่แววของ
ใช่ครับ
SteelSeries ไม่ใช่เมาส์
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ใช่คีย์บอร์ดนะฮะ steel ครับหนังสือเรียน steel มันไม่มีให้เราเลย
นั่นแหละครับคุณผู้ชม
น่าเบื่อจริงจัง ก็นี่ครับตอนนี้เราได้ปืนพก
เฮ้ย เสียงมันเยอะจังวะ
ว้าวปืนพกกระบอกนี้เราจะทำการแยกชิ้นส่วนแล้วกันนะครับ
อืม จากไหนวะเนี่ย สองตัวใช่ไหม
สแคปแม่งทิ้งเลย
อืม
เยอะ ของแม่งเยอะ เฮ้ย ได้ยินเสียง เฮ้ย จิมมันใกล้มืดแล้วนี่หว่า มันจะสองทุ่มแล้วเนี่ย เราจะถอดออกมานะครับ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะผสมใส่ช็อตกันอันนี้ เฮ้ย ให้พี่ได้พักบ้างเถอะ ไอ้น้อง
ที่ผมติดเชื้อทำไงนะกินน้ำผึ้ง
ใช่ มีน้ำผึ้งปะ
ไม่มี
ไม่มีน้ำผึ้งก็มาเอาดิพี่ พี่มีแอนตี้ไบโอติกด้วย
เอา โอเคเดี๋ยวผมไปเอาแป๊บแป๊บแป๊บ ทำไมหลังบ้านเสียงมันแน่นยังวะ
โอเค เราได้ช็อตกันมาอีกกระบอกแล้วนะครับ เฮ้ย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 ไอ้ฮะ ไอ้ฮะ ตายสิวะ อ้าวไม่โดน อ้าว เอาไอ้ฮะ โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห
จะตายยังรอเลยพี่กู
โอเค เราได้น้ำผึ้งมาหนึ่งอันกับ แอนตี้ไบโอติกแดกแม่งเลยหนึ่งอัน กวาบ นี่ เย่ อ่ะ จิม จิมจะเอาอะไร เราต้องเอาแบเรียล
พี่จะให้ผมทุกอย่างจริงวะพี่
ฮะ มันฟังแหม่งแม่งไงไม่รู้อะจิม
จะเอา
ไม่จิมพูดงี้วะจิม
พี่ต้องโดนเอา
มันฟังแหม่งแม่งมากเลยจิม
พี่จะให้ผมทุกอย่างทุกท่าเลยใช่ไหมพี่
เฮ้ย จะดีอะจิม
พี่ผมโดนเบฮิมอสสตัน ไม่ใช่ คนละเกมนะ
เบฮิมอตเกต เอาแล้วกูถอดผิดปืนอีก ให้ตายเถอะจอร์จ
ให้ตายเถอะซาร่าเถอะ แล้วพี่กูอยู่ไหนวะเนี่ย
ได้ยินเสียงรถจิมอยู่อะ เสียงไลค์อะแท็กเตอร์ แท็ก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 
อยู่บ้านไหนดีพี่ พี่เอาไอ้นั้นมาให้ผมก่อน
อ่ะโยนไปละ
ของเต็มนี่หว่า
งอได้ปืนพกสีน้ำเงินมาอีกกระบอกนะครับโอ้โหเรามารอบนี้คือปืนเต็มตัวจริงๆเนี่ย โอ้
ใช่
โหสุดๆ
พี่มันต้องกินน้ำผึ้งอ่ะ
อันนั้นก็ไม่หายเหรอแสดงว่าจิม
ไม่หายไม่หาย
จิมทิ้งเวลาไว้นานเกิน อ่ะพี่น้ำผึ้ง
ก็เมื่อกี้ไง
อ่ะ
ขอบคุณครับ เอ้าเพิ่งแดกของอิ่มตะกี้ทำไงถ้ามันหิวอะ
<laughs> วิ่งไปวิ่งมาวิ่งบ่อยๆวิ่งนานๆเดี๋ยวก็หิวน้ำ <laughs>
น้ำผึ้งมันเป็นอาหารว่ะพี่
เดี๋ยวก็หิวแป๊บเดียว
ฟูเนตตั้งห้า ไปหาบ้านอยู่ไปบ้านหลังนี้โดนไปแล้วใช่ปะ
ใช่ เออบ้านหลังนี้มันมีชั้นสองนี่หว่า
มีปะ
มีมีทุกหลังแหละ นี่ไง
ต้องหาอะไรทำแล้ว
ป่ะมาชั้นสองนี่หว่าจิม มันจะสี่ทุ่มละ พอดีเดี๋ยวพี่หาอะไรกินด้วย
เนี่ยรถแป๊บให้มันหิวก่อน
สุดท้ายเราก็กินมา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 
น่าจะเหมือนมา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 
ที่พูดนี่คือกำลังจะไปต้มมาม่านะครับ ใครจะเป็น caster นะครับก็
จัดไป
ต้องทำใจเนี่ยนี่ครับ ตามเนี่ยฮะดูจากของที่เรากิน
<laughs>
<laughs> มาม่า ไม่ได้รวยนะครับผม
พูดผิดก็ถูกอีก
<laughs>
แกบอกได้ตังค์ทำแคสเตอร์ได้ตังค์โอ้สุดยอด
อ่ะจิมมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเค ชึบ
โอเค
รอเช้า
รอครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็วันนี้ก็ขอตัวไปกินข้าวนะครับ ผมก็ กินนมนอน วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ